Let's go.
Freedom. Freedom.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใบตองจะพาไปเที่ยวที่สวนดอกไม้ลุงตันค่ะ สวนลุงตันอยู่ที่ซอยสันเหมืองสิบ ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ค่าเข้าสวนคนละ ห้าสิบ บาทค่ะ โดยจะมี prop ให้ยืมไปถือถ่ายรูปกันสวยๆฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวตามใบตองเข้าไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไง อืม สีชมพูสีม่วง สวย เห็นทั้งไร่เลย เห็นสีเหลืองสีแดงสีชมพู เห็น เห็นสีม่วงสีขาว
Baby, I'm falling for, baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for, baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for you. Baby, I'm falling for, baby, I'm falling for you. I need you.
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สวยไหมเนี่ยมีให้ถ่ายรูปเยอะเลย ลงไปเล่นน้ำไหมหม่ามะใครอยากลงไปเล่นน้ำไหม ลงไปเล่นน้ำสนุกนะ ลงไปหายไปเลย สวยไปหมดเลย อันนี้เป็นดอกมาร์กาเร็ตนะคะ เป็นดอกที่ใบตองชอบมากที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวใบตองต้องเอาพร็อพที่เขาเอามาให้คืนค่ะ สวยชอบดอกไม้นี้มากเลย
ท็อปฟรีไหม
พร็อพฟรีค่ะ มีคนมาทิ้งขยะตรงนี้ด้วย นี่ นี่ไง ไม่ดีกันเลย
คือพักเท้าสิคะ
ไม่ดีกันเลยค่ะ เนี่ย เยอะ ทำไมไม่ทิ้งให้เป็นที่กันล่ะคะ
แล้วหนูทำไง
เอาไปทิ้งค่ะ
ดีมากค่ะ
เราจะไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย